สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาเปิดช่องกันที่ตลาดสดนะคะ ก็ดูคนเลือกนะคะ นี่นะคะ เราได้เมนูมาเรียบร้อยแล้ว แค่นี้แหละ พวกนี้เข้าไปซื้อร้านข้างนอกอีกสามอย่างเพิ่มไปอีก
เขาพวก
อืม
พี่แกงไงนะ
แกว่า พริกแกงเขาไปซื้อพริกแกงใต้ฝั่งนู้นก็เขาคั่วร้านนี้มันแข็ง เออ
เราบอกแก
แค่นี้แหละค่ะเฮีย จ่ายตังค์
กี่กี่บาทนะ
เอาไม่ตามเขา เลือกของไม่ซื้อเออไม่ถามนะคะ ไป เดี๋ยวเราตังถอน <laughs> เราตังถอนก่อนนะคะนี่ก็บรรยากาศตลาดสดของเราค่ะเราจะไปตามหาพี่เก่งใต้กันนะคะเพราะเมื่อวานเราพามากับแม่โจเหมือนกับเจออยู่แถวๆนี้นะ ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เรารอพี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอคนคนขับรถของเราก่อน ร้านพริกแกงใต้ นี่นะคะเจอแล้ว นี่นะคะ เอาเขียวหวานหนึ่งโลแล้วก็ พริกแกงหนึ่งไอ้นี้หนึ่งโล
ผัดหรือแกง
ผัดหรือแกงว่าเขาไม่ได้
อันนี้ผัดอันนี้แกง
พริกแกง
แกงเก้า
ไอ้นี้ก็ได้
ร้อยหกสิบค่ะ
ร้อยหกสิบบาท
เราไม่ได้จ่าย เร็วเราฟังเร็วกับเอง
ก็บอกว่าร้อยหกสิบบาท ไอ้เจ้าของถือกระเป๋าตังค์แล้ว
หกสิบเหรอ
ใช่
มีสิบบาทไหมนะ
มีไหม ก็ข้าวคั่วพี่โอน บุหรี่ซื้ออยู่ไหนวะ เซเว่นบอกบุหรี่อ่ะ ก็ได้ทุกอย่างแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็เป็นวันสุดท้ายเราเป็นวันแต่งฮะ ยังยัง หาย ก็เราจะมาซื้อของเป็นวันสุดท้ายแล้วนะเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันแต่งนะคะ แล้วก็ซื้อน้อยด้วยค่ะทุกคนเราก็เลยมากันมาสองคนเนาะปกติก็จะซื้อเต็มคันรถ มาทีนึงก็หมดเป็นหมื่นกว่านะคะ อันนี้ถุงถุงใหญ่เท่าไหร่คะข้าวคั่ว
โลหนึ่งเหรอ
เท่าเมื่อวาน
น้ำดอกไม้ โลสามห้า น้ำดอกไม้เยอะ
ครบแล้วเหลือแต่บุหรี่
ที่ซื้อ
ฮะ
ที่ซื้อ
ซื้อสองสองกล่องอ่ะเพราะว่าซื้อไปสเปียพวกสระพวกอะไรเขานะ ร้านนี้มีบอก มีไหมวะ
ไม่เป็นไม่เป็น
เออ เซเว่นปกติเขาขายไหม
คือของอะไรอะ
ฮะ
ของอะไรบุรี ไม่บอกไหม
ฮะไม่ไม่อะไรก็ได้ ตอนนี้เราก็ซื้อของครบเสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็กำลังจะกลับบ้านนะคะทุกคน ดูสภาพการมาตลาดของนั้นนะคะดูนะคะ นี่นะคะเราก็ไปตรงจุดเนาะ เสียงดังมาก รถก็เยอะนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวกลับบ้าน ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะดูของที่ได้มาซื้อซัมนี่แหละทุกคนไปเหาะเหาะไปถึงตลาด ฮะ
แขนถึงไหม ไม่ไปไหนไปในกบ
ใช่ นี่อม <laughs> น้องมุยแต่อันนั้นกันตัวเอง นี่นะคะเราก็ซื้อข้าวคั่วกับพริกแกงทุ่งมานะคะ เหาะไปอย่างกับเหาะค่ะทุกคน พี่ชายพาขับรถซิ่งมาก ซิ่งเกินซิ่งนะคะร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ ซิ่งมาก เต้ ไปไหน ไปแบบตรงๆจ้ะ
เลี้ยงโบชื่อกระห้ามหน่อยเจ้า เลี้ยงโบเฮ้ย
ไอ้ติ้งโอ้ยมน
กัดกับปันแหงเลย เพื่อน
จ้ะ
แสดงหนูก็ลิง
จ้ะ
นี่ก็ลิง
หอกี่เขียนรายการว่าข่าวขัว
แต่กินคืนเหนียงโอยเตสุดๆ
หน้าแหละคืนชาย
คุณชายไม่ได้เขียนนะ
ติงบอง
ก็นี้ติ้งอย่างนี้ทำนี่
บองเมีย เออเพิ่งมา
จ้ะ
นี่ดูกันมูคือมาขอ
บองเมียน เออ
มีอันนี้จริง
ยำจะกรอด แบง เลยกรอด
คุณชาย
ดะย้ำมา
ดะชื่อดะยำ เฮียงเห็นคุณทำมีไหมโอ้นูหมดอยู่
เออเออ นี่ของก็น่าจะเหลือเยอะอยู่นะคะทุกคน ต้นหอมนั่นอะ ก็ยังไม่ได้ทำนะคะ ข้าวผัดหมี่ก็ยังไม่ได้ผัดเนาะ น้ำมัน ผัดหมี่ เส้นเล็ก
มามามา
ดูหน้าตาเจ้าสาวของเรา <laughs>
เดี๋ยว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 ใส่ใส่เท้าก่อนใส่เท้าก่อนไหนเท้าอยู่ไหน
ไหนติ่มพอ ตื่นตั้งแต่ตอนไหน
ใส่เท้าไหม
บ่ ทำผมอยู่ โอ้ยโอนผ่านหนึ่งหกไปอะแม่
ไปไหนไปไหน
ร้อยยี่สิบ
นั่นแหละใส่เท้าก่อน
ไปอย่างกับปลิว กิจะออกไปข้างนอก
เดี๋ยวนางเอาเลย
พี่โอนครับ
ไม่ใส่เท้ากันยังไงเนี่ย ใส่เท้าก่อน ใส่เท้าอยู่ไหนอ่ะ
ดูชุดชุดเจ้าสาวนะคะ กริบกริบมาก จ๊ะเอ๊ะ จ๊ะเอ๊ะ ใครชอบทำสมาอย่างนั้นเตอ ถ่ายเอกสารบ่